ภาวะติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัว เมื่อความคุ้นเคยกลายเป็นวังวน ในโลกที่ทุกคนต่างแสวงหาความสุขและหลีกหนีความทุกข์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้คนจำนวนไม่น้อยกลับต้องเผชิญกับภาวะติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตใจของเราคุ้นชินกับการอยู่ในวังวนของความทุกข์ จนไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวเองกำลังติดอยู่กับมัน ภาวะนี้ไม่ใช่โรคทางจิตเวช แต่เป็นรูปแบบพฤติกรรมและความคิดที่ถูกสร้างขึ้นจากการสะสมของประสบการณ์และความเชื่อที่ผิดๆ และเป็นภัยเงียบที่ทำลายชีวิตของเราอย่างที่เราไม่ทันสังเกต ภาวะติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัว คือการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับความวิตกกังวล ความเศร้า หรือความผิดหวังอยู่เสมอจนกลายเป็นเรื่องปกติ เราอาจมองว่าความทุกข์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงมัน เพราะเราเชื่อว่าการมีความสุขที่แท้จริงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ บทความนี้จะเจาะลึกถึงสาเหตุ อาการ และผลกระทบของภาวะติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัว พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางในการหลุดพ้นจากวังวนแห่งความทุกข์นี้ เพื่อค้นพบความสงบและมีความสุขที่ยั่งยืน อาการที่บ่งบอกว่าคุณกำลังติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัว หากคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้ นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัว ครุ่นคิดถึงเรื่องร้ายๆอยู่เสมอ คุณมักจะจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เลวร้าย หรือคิดถึงความผิดพลาดในอดีตอย่างไม่หยุดหย่อน มองโลกในแง่ร้ายเป็นปกติ คุณมองทุกอย่างในแง่ร้ายและไม่คาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ไม่สามารถรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง แม้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คุณก็ยังคงรู้สึกเฉยๆ หรือมองว่ามันเป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่จะหายไปในไม่ช้า เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับผู้อื่น คุณมักจะเปรียบเทียบชีวิตของคุณกับผู้อื่น และรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า หรือไม่มีความสุขเท่าคนอื่น รู้สึกผิดกับการมีความสุข เมื่อมีความสุขเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกผิด หรือรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับความสุขนั้น หาเรื่องให้ตัวเองต้องทุกข์ใจอยู่เสมอ คุณจะหาเรื่องหรือสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองต้องรู้สึกทุกข์ใจ เพื่อที่จะได้รู้สึกคุ้นเคยและสบายใจในพื้นที่แห่งความทุกข์นั้น สาเหตุของภาวะนี้ ภาวะติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัวไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เป็นผลพวงจากการสะสมของประสบการณ์ และความเชื่อในระยะยาว ซึ่งมีสาเหตุมาจากปัจจัยเหล่านี้ ประสบการณ์ในวัยเด็ก หากในวัยเด็กต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย หรือการถูกทอดทิ้งทางอารมณ์ อาจทำให้สมองคุ้นชินกับการอยู่ในสภาวะที่ต้องป้องกันตัวเอง และมีความทุกข์อยู่เสมอ ความเชื่อที่ผิดผิด เราอาจเชื่อว่าความทุกข์คือส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของเรา หรือเชื่อว่าการมีความสุขที่แท้จริงเป็นเรื่องที่ไม่มีอยู่จริง ทำให้เราไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อม การที่เราเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความวิตกกังวล หรือความเครียด อาจทำให้เราซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้นมาโดยไม่รู้ตัว กลไกการป้องกันตัวเอง บางครั้งสมองของเราจะใช้ความทุกข์เป็นกลไกการป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด จากการผิดหวังในความสุข หรือความหวังที่ยิ่งใหญ่กว่า การขาดการรับรู้ถึงความสุข การที่เรามุ่งเน้นไปที่ความทุกข์มากเกินไปทำให้เราไม่สามารถมองเห็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ ผลกระทบของภาวะนี้ ภาวะนี้ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อคุณภาพชีวิตของเราในระยะยาว สุขภาพจิตที่ย่ำแย่ ภาวะนี้อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรง เช่น ภาวะซึมเศร้า หรือความวิตกกังวล ความสัมพันธ์ที่แย่ลง การที่เรามองโลกในแง่ร้ายอยู่เสมอ อาจทำให้เราไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและยั่งยืนกับผู้อื่นได้ การพัฒนาที่ลดลง การที่เราจมอยู่กับความทุกข์และความกังวลทำให้เราไม่สามารถจดจ่อกับงานที่ทำได้ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง การขาดโอกาสในการเติบโต การที่เราไม่กล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่แห่งความทุกข์ทำให้เราพลาดโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตในชีวิต แนวทางในการหลุดพ้นจากวังวนแห่งความทุกข์ การหลุดพ้นจากภาวะติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัวต้องใช้ความมุ่งมั่นและวินัยอย่างแท้จริง ยอมรับความจริงและรับรู้ความรู้สึก ยอมรับว่าคุณกำลังเผชิญกับมัน การยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด จงยอมรับว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกแบบนี้ และบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรที่จะรู้สึกแบบนี้ ฝึกการตั้งชื่ออารมณ์ เมื่อมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น จงลองตั้งชื่อให้มัน เช่น ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกกังวล การทำเช่นนี้ช่วยให้คุณสามารถแยกตัวเองออกจากอารมณ์ และรับรู้ถึงมันได้อย่างเป็นกลาง เปลี่ยนวิธีคิดและมุมมอง ฝึกการมองโลกในแง่บวกเป็นปกติ จงฝึกที่จะมองหาข้อดีในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ การเขียนบันทึกขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน จะช่วยให้คุณได้โฟกัสไปที่ความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณ หยุดการเปรียบเทียบ จงหยุดเปรียบเทียบชีวิตของคุณกับผู้อื่น และหันมาให้ความสำคัญกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณเอง สร้างความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเอง ทำสิ่งที่รัก ลองกลับไปทำกิจกรรมที่คุณเคยรักและมีความสุขในอดีต หรือลองค้นหาความสุขใหม่ ๆ ให้กับตัวเอง ใช้เวลากับคนที่คุณรัก การใช้เวลาที่มีคุณภาพกับคนในครอบครัวและเพื่อนสนิท จะช่วยให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นและไม่โดดเดี่ยว ดูแลสุขภาพกาย การออกกำลังกายเบาๆ และการพักผ่อนอย่างเพียงพอ จะช่วยลดความเครียด และทำให้จิตใจของคุณสงบมากขึ้น ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ปรึกษาจิตแพทย์หรือนักบำบัด หากคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถรับมือกับภาวะนี้ได้เพียงลำพัง การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เป็นเรื่องสำคัญแล้วไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย บทสรุป การเดินทางกลับสู่ความสงบ ภาวะติดความทุกข์แบบไม่รู้ตัวไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือการเดินทางอันยาวนานที่ต้องใช้เวลาและความอดทนในการเยียวยา การก้าวข้ามภาวะนี้อาจต้องใช้ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความคุ้นเคยที่ทำให้เราต้องทุกข์ จงเริ่มต้นการเดินทางนี้ตั้งแต่วันนี้ เพราะชีวิตไม่ได้มีไว้เพียงแค่หายใจไปวันๆ แต่มีไว้เพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริงในทุกๆวัน และเมื่อคุณสามารถหลุดพ้นจากวังวนแห่งความทุกข์ได้แล้ว คุณจะพบว่าโลกนี้ยังคงเต็มไปด้วยความสุขความสงบ และความหมายที่รอให้คุณได้สัมผัส คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางกลับสู่ความสงบแล้วหรือยัง?